มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนอุณหภูมิลดลง 4 องศา รวมถึงมีลมแรงนะคะ กทมเย็นด้วยค่ะ วันที่ 18 ธันวาคม 2564 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนนะคะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรงนะคะ โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนทางภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับยอดดอยนะคะ จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศาเซลเซียสค่ะ และยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-13 องศาเซลเซียสนะคะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซียทำให้ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรงขึ้นค่ะ คลื่นสูง 2-3 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงประมาณ 3 เมตรค่ะ จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ตอนล่าง ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ชาวเรือนะคะควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ สำหรับเรือเล็กค่ะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่ง ในช่วงวันที่ 18 ธันวาคม 64 ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้นะคะ การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันบริเวณประเทศไทย และกรุงเทพมหานครมีแนวโน้ม การสะสมที่ลดลงเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมประเทศไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 14-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-32 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ แล้วก็มีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 13-21 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 27-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5-13 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะคะ โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ